อ่อนนะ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 อ่อนอ่อนนะแค่เนี้ยก็ไม่สู้แค่เนี้ยก็ไม่สู้ไม่รู้เป็นไร อ่อนว่าอ่อนว่าอ่อนว่าอ่อนเข้าใจไหมยังไม่รบยอมแพ้แล้วไง บอกเลยว่าอ่อนว่าดีออกโอ้ยดีออกฮะมันเยอะดอกเอาออกไปบ้างก็ดี ดีออกโอ้ยดีออกชักจะเยอะดอกเอาออกไปซะดีๆ หยุดหยุดอยู่ตรงนั้นได้โปรดหยุดรอตรงนั้นทำให้ใจมองภาพเธอให้เห็นชัดเจนซะก่อน อย่าทำสับสนไม่อยากให้ใครเดือดร้อนรีบเคลียร์กับใจเธอให้เรียบร้อย ชัดเจนสักหน่อยค่อยมา ใหม่ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้ จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก5-6 ที ถ้ายาพี่เขาดี หูนี้คงหายคัน